สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับเน่งเน่งธีดาหวังดำรงเวทค่ะ แบบสด ๆ นะคะ real ๆ โดย ซี อี โอ ตัวจริงของ Benz Motor Mall นะคะ วันนี้ในไลฟ์สด ๆ นี้นะคะเน่งจะคอยอ่านคอมเมนต์และตอบคำถามของทุกคนแบบสด ๆ เลย เพราะรถเข้าใหม่ที่เน่งจะได้มารีวิววันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเน่งมีความอินเป็นอย่างมาก เพราะตัวเน่งเองก็ใช้รุ่นนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะรีวิวง่ายแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย เพราะว่าเป็นรถที่เราใช้อยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนั่นเองค่ะ กับ GLC สองห้าศูนย์ ดี AMG นะคะ เป็น GLC ที่มีความเป็น coupe sport น่าใช้มาก ๆ แถมยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ที่ประหยัดน้ำมันแบบว่าเติมลืมไปเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เน้งจะมารีวิวให้ทุกคนชมกันแบบสบายๆ อ่านคอมเมนต์ไปด้วยนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะคะ แล้วก็หลายคนดูไลฟ์จบแล้วเนี่ยก็จะบอกว่า โอ้โห น่าใช้จริง ๆ ด้วยเนาะ เป็น Product Line ที่ Mercedes-Benz เขาคิดมาแล้ว แล้วก็แบบลงตัวกับไลฟ์สไตล์ของเรามาก ๆ นะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ GLC นะคะก็จะเป็นรถ SUV สุดหรูของ Mercedes-Benz ค่ะ แต่ในความเป็น SUV นั้นเนี่ยนะคะ เราเนี่ยก็ยังมีสายเลือดนะคะของความเป็นนักสปอร์ตนักซิ่งนะคะ อยู่ในตัวที่ยังพลุ่งพล่านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เราขับ SUV ที่เป็น ห้า ประตูทรงแฮชแบ็กเนี่ยมันก็เหมือนมันยังไม่ฟินนะ มันยังสวยไม่เสร็จ มันยังไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายและจิตใจและจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันก็เลยใฝ่หานะคะ รถสปอร์ต coupe ขึ้นมานะคะ แต่ยังไงล่ะ คราวนี้นะคะ ครอบครัวก็ใหญ่สมาชิกก็เยอะสมบัติก็แยะนะคะ จะไปขับรถ coupe ยัง C coupe E coupe กับเขา ก็ใส่ของไม่พอนะคะ แค่รองเท้าที่ต้องเตรียมมาใส่ไลฟ์ก็ประมาณ ยี่สิบห้า คู่แล้วนะคะ จะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ GLC นี้ก็เลยเป็นคำตอบของชีวิตเราขึ้นมาทันทีนะคะ ตัว สองห้าศูนย์ ดี AMG Coupe เนี่ยนะคะ หล่อมาก ๆ ด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันค่ะเน่งชอบมากนะ กันชน AMG ของรุ่นนี้คือมีความหล่อกระจายมากเน่งชอบตัว เอ่อโครเมียมนะคะที่มันพาดผ่านตลอดทางด้านล่างนะคะ แล้วก็เส้นสายของความเป็น grille ทุกคนแบบ มีความ grille อะนึกออกไหมแล้วก็แบบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ แอล อี ดี Intelligent Light System นะคะ เป็นตัวที่ขับอย่างอัจฉริยะให้เรา คือหมายความว่าเราขับเร็วเราขับช้านะคะ เขาจะเป็นคนปรับความไกลของไฟ ปรับองศาของไฟด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็สวยเซ็กซี่มาก ๆ ด้วยตัวเส้นไฟเบอร์ออปติกที่เป็นไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ ที่หล่อมากๆเลยค่ะ ทางด้านหน้านะคะเราก็จะเห็นทั้งตัวกระจัง Diamond Grille ที่ไม่ใช่เพียงแค่ดูสวยแบบมีเสน่ห์เท่านั้นนะคะ ภายใต้โลโก้ Mercedes-Benz เนี่ยยังมีกล้องหน้าซ่อนอยู่นะคะ ซึ่งทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะ ร่วมกันกับกล้องอีก สาม ตัวนะคะ ก็คือที่อยู่บริเวณใต้กระจกมองข้างทั้งสองข้าง แล้วก็กล้องหลังสร้างเป็นภาพ สามร้อยหกสิบ องศาขึ้นมานั่นเองนะคะ ไล่มาจนถึงทางด้านหลังนะคะ จะบอกว่าจุดที่แบบสวยเซ็กซี่ดูดีดามากที่สุดเลยนะคะ ก็คือเส้นบริเวณเสา C ค่ะ ที่มีความลาดเอียงลงเป็นทรงคูป ดูสปอยเลอร์หลังนะคะ ที่มีองศาของความเชิดที่พอดีแบบโอ้ยหล่อมาก แล้วคือทุกคนนึกออกไหมว่าเวลารถ coupe ที่เป็นรถสปอร์ต coupe เนี่ย มันก็จะดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเซ็กซี่ไปเลยอะแต่พอ SUV เป็น coupe มันยิ่งดูเซ็กซี่มากอะมันยิ่งดูแบบ เฮ้ย ฉัน bulky นะ ฉันพร้อมลุยนะ ฉันไปได้นะ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันเซ็กซี่ด้วยนะ แบบมันใช่มากๆนะคะ ทีนี้ด้านล่างของเขานะคะ ก็หล่อมากๆด้วยชุดแต่ง AMG เช่นเดียวกันนะคะ ตัว Diffuser ด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมแบบทั้งแถบ นะคะ โลโก้ก็จะหล่อมาก สองห้าศูนย์ ดี นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบดีเซลประหยัดน้ำมันเวอร์นะคะ โฟมาติกค่ะ จากเดิมนะคะ เน้งเคยขับ แอล แปด เป็น Everyday Car นะคะ เป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ แล้วพอเปลี่ยนเป็น GLC Diesel นี่คือบอกเลยว่าเติมน้ำมันคือลืมอ่ะ เน้งเหลือเติมน้ำมันแค่เดือนหนึ่งแบบครั้งเดียวอ่ะนะคะ คือ คือด้วยความที่เราบ้านใกล้ด้วยแหละนะคะ แต่ว่าเราก็ใช้น้อยจริงๆนะคะ ทีนี้ โอ้โห พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยคือสบายมากนะคะ แล้วอย่างที่โปรยไว้ในแคปชั่นเลยนะคะ ว่าไมล์น้อยนะคะ แต่แบบ ดูความใหม่สิคะ ซูมให้ทุกคนเห็น พลาสติกกันสักนิดนึง นี่คือแบบไม่ใช่แค่ตัวมือจับนะทุกคน เนี่ย คือพลาสติกครบและพลาสติกใหม่กริบมากๆนะคะ คือกริบจริงๆ อ่ะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถที่จะเตะได้นะคะ เป็น hand free tailgate นะคะ ก็ต้องรู้จังหวะกันสักนิดนึงนะคะ คือเท้าเน้งไม่รู้มันเล็กหรือยังไง มันไม่ค่อยเปิดให้เน้งเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เข้าออกตัวรถกันดีกว่า นี่ก็ keyless go สวยๆนะคะ กุญแจรถมีไว้ทำอะไร มีไว้ถ่ายรูปนะคะ ไม่ต้องมีไว้เปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เก็บไว้ในกระเป๋าได้เลย โอ้โห เปิดเข้ามาในตัวรถค่ะ ดำเบาะแดงแซงทุกโค้ง หล่อมาก แล้วคือคันนี้เนี่ยนะคะ วิ่งมา หกหมื่น กิโลนะ แต่สภาพเนี่ยเหมือนหมื่นกิโลนะคะ เพราะเราดูนิสัยเจ้าของรถได้นะ จากสภาพรถและพลาสติกที่ยังอยู่จากตรงฝาท้ายนะคะ แล้วดูเบาะภายในคือเนียบเฉียบมาก แล้วคำว่าเบาะแดงของโฉมเนี่ย มันไม่ใช่แดงไปหมดทุกที่นะคะ มันเป็นแดงแบบ two-tone ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแบบพอดีอ่ะ ใช้ได้ทุกวัน everyday car ไม่เบื่อเลย แล้วก็ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายทั้งคุณผู้หญิงนะคะ love มาก ปึ๊บ ขึ้นมานั่งกันดีกว่านะคะ เอ่อ ให้ดูตรงแป้นเบรกแป้นคันเร่งกันด้วยนะคะ เป็นโครเมียมเงาวาบทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทเนี่ยที่แบบฝืดๆนะคะ เหมาะกับ เอ่อ performance มากๆนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม โอ้โห ง่ายๆ เลิศๆแบบนี้ เดี๋ยวชวนทุกคนเข้ามานั่งข้างในนะคะ มาเล่นออปชันต่างๆ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า ไหนมีคอมเมนต์อะไรมาหนึ่งคอมเมนต์เนี่ย ทักกันมาด่วนนะคะ คุณชัยยา สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาอีกนะคะ จะบอกว่าคันนี้เจ๋งกว่ารถเราอีก รถเราไม่มีนะ ซันรูฟเนี่ย เปิดมาชิลๆเลยค่ะ ให้อารมณ์รถสปอร์ตตัวท็อปได้อย่างเต็มที่มากๆนะคะ เข้ามานั่งเรียบร้อยจะเห็นว่าภายในเนี่ยจะเป็น AMG Package ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย AMG สามก้านโครเมียมสุดหรูนะคะ เอ่อ ตัวลายไม้ที่เป็น Black Ash Wood นะคะ สองฝั่งซ้ายขวานะคะ หล่อมาก ตัวเครื่องเสียง Burmester ตัวท็อป ท็อปก็รถเราอีกแล้ว รถเราไม่มีนะคะ Burmester นะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คันที่สวยกว่าดีกว่า ออปชั่นเลิศกว่าให้ลูกค้าไปใช้นะคะ มี Burmester สองฝั่งนะคะ เอ่อ ตัวปรับเบาะตอนนี้ก็คือเป็นแค่ไม่ใช่แค่ สิบ ทิศทางแล้วเป็น สิบสอง ทิศทาง สามารถที่จะปรับตัวความยาวของที่รองนั่งตรงนี้ได้สำหรับใครที่แบบว่าตัวสูงขับต่างจังหวัดนะคะ ก็จะชอบมากนะคะ feeling ของตัวนี้นะคะ โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ คือขึ้นมานั่งเนาะ เปิดหลังคาซันรูฟฟินๆนะคะ เชื่อมต่อมือถือของตัวเรานะคะ เข้ากับตัว เอ่อ Apple CarPlay ของตัวรถ เสร็จปุ๊บเพลงโปรดเราฟังออก Burmester มันครบจบเลยในคันนี้คันเดียวนะคะ สองจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้น Love Love นะคะ ทีนี้ในความ สองหกเก้า ของเราเนี่ย จัดไฟแนนซ์ได้ถึง สองล้านหนึ่ง ทุกคน จัดไฟแนนซ์ สองล้านหนึ่ง เนี่ย ผ่อน ห้า ปีเดือนละ สี่หมื่นสามพัน นะคะ แต่เราได้เป็นเจ้าของนะ สุดยอดยนตรกรรมหรูๆแบบนี้นะคะ เรา Benz Motor Mall ของเราเนี่ย เป็นศูนย์รถหรูมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แห่งเดียวในไทยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมีมาตรฐานในการคัดเลือกหลายท่านไม่เคยซื้อรถมือสองเลยนะคะ ต้องเปิดใจให้เราเป็นที่แรกนะคะ นอกจากเราจะคัดเลือกรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมต่างๆ แล้วเนี่ย เรายังมีขั้นตอนของการตรวจสอบที่แน่นปึกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสภาพรถนะคะ ห้าสิบ รายการแล้วก็ซ่อมบำรุงให้อย่างเรียบร้อย ประเมินสภาพนะคะ ตัวถังไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก และยังมีการตรวจสอบเลขไมล์แท้ โดยการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เข้าไปจับที่ตัวสมองของรถยนต์รวมทั้งตรวจประวัตินะคะ ทั้ง book warranty แล้วก็ตัวต้นทะเบียนของตัวรถอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าซื้อไปนี่คือสบายใจถึงขีดสุดเลยทีเดียวค่ะ นอกเหนือจากนะคะออปชันดีๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเนจะพาไปดูข้างหลังด้วยว่านั่งสบายแค่ไหนนะคะหนึ่งในคำถามค่ะที่เราจะได้รับค่อนข้างบ่อยที่สุดเลย เวลาเรารีวิวรถคูปนะคะคือ นั่งแล้วศีรษะติดหรือเปล่านะคะ คุณเน้งนะคะ นะวันนี้ชุดแบทแมนของเราเนี่ยให้ความร่วมมือกับคนไลฟ์ไหมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าศีรษะติดไหมต้องถามว่าใครเป็นคนนั่งดีกว่านะคะ นี่ถ้านะคะเน้งเป็นคนนั่งนะคะคำตอบก็คือไม่ติดนะคะทั้งทั้งที่จริงๆเน้งก็ไม่ได้นับว่าตัวเล็กนะคะ ก็เป็นผู้หญิงสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ มาตรฐานหญิงไทยค่ะ ไม่ติดเลยนะคะ ก็ต้องอยู่ที่ว่าเอ่อนั่งท่านไหนที่นั่งความสูงเท่าไหร่นั่งลักษณะไหนด้วย แต่ว่าโดยทั่วไปก็บอกเลยว่าไม่แย่นะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นรถเยอรมันเนี่ยพวกถ้าฝรั่งยุโรปเขานั่งกันได้ทั้งทวีปเนี่ยจริงๆไซส์เอเชียอย่างเราก็จะค่อนข้างสบายกว่าเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ legroom นะคะสบายต่างๆนะคะ มีเครื่องเสียง Burmester ส่วนตัว มีม่านข้างประตูหลังแบบฟินๆค่ะ แล้วก็ออปชันที่มีประโยชน์มากๆเลยก็คือเบาะหลังพับได้ โดยการกดคลิกตึ้งแค่คลิกเดียวนะคะ แล้วเวลาพับปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่าเบาะหน้าตัวเนี้ยมันจะทำการขยับไปเองเพื่อพ้นทำให้ตัวเนี้ยมันพ้นออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเน้งจะพับโอ้โหลูกค้าโทรแบบรัวมากนะคะ เดี๋ยวเน้งพับตัวนี้ให้นะคะ ปึ๊บ นี่โอ้โหกว้างขวางใหญ่โตฟินมาก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า ใครนะคะที่ พร้อมที่จะเป็นเจ้าของนะคะ SUV สุดหรู Luxury ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นรถสปอร์ตอย่างเต็มที่อย่าง GLC สองห้าศูนย์ นะคะ D AMG คันนี้นะคะ ประหยัดมาก ๆ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลอีกด้วยค่ะ ก็พร้อมติดต่อเราได้เลยที่ Benz Motor Mall นะคะ สองจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ แชทเข้ามาเลยที่ ไลน์ Official ค่ะ ในลิงก์ที่ใส่ไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือถ้า ใครอยากโทรสามารถติดต่อเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ถ้าเกิดมาดูคลิปนี้แล้วปรากฏว่า โอ้ เราจองไปแล้วทำไมเขาเร็วกันอย่างนี้นะคะเน่งแนะนำเลยค่ะ กดเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat ในนั้นจะเห็นอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ ก่อนไลฟ์สดแล้วก็ก่อนใครในปัตตภีนะคะ แต่ไม่ก่อนเน่งนะคะ เพราะว่าเน่งเป็นคนซื้อเองทุกคันนะ เพราะฉะนั้นเน่งต้องเห็นก่อนคนแรกนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นตามมาใน Open Chat แล้วแบบบางทีวัน สอง วัน สาม วันถึงจะค่อยเอาออกมาไลฟ์สดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยกดเข้าร่วมใน Open Chat ไว้ได้เลยค่ะ วันนี้เน่งเน่งทีดาวบังนำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall ต้องลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากจะไปติดตามเพจที่เป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของเน้งก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook เหน่งเน้งเหน่งเน้งหรือว่า ไอ จี เหน่งเน้งทีดานั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ